สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หรือว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทย วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 115 ไร่ นะครับ115 ไร่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับอยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชน นะครับ มาทางด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็น นะครับชุมชนเช่นกันนะครับ อยู่กลางชุมชนเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง และก็สิ่งที่สำคัญก็คือ นะครับมีไฟฟ้าครับเนี่ยไฟฟ้า3เฟส นะครับ แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะครับ มีความกว้าง นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ 230 เมตร ครับตอนนี้ทุกท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับนอกจากนั้นแล้วยังรับงานขายฝากจดจำนองดอกเบี้ยถูก และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับการคิดค่าบริการก็คิด 3% จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับบ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID LINE ก็ 094-7838419 ขอบคุณมากครับ230 เมตร นะครับเนื้อที่ นะครับโดยรวม ทั้งสองแปลงเนี่ยนะครับก็อยู่ที่100นะครับ15 ไร่โอ้โหนะครับ สุดจะอลังการงานสร้างนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นะครับเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยต้นยูคานี้ นะครับยูคานี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นของเรานะครับทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เนี่ยที่นาหรือว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กว้างมานู่นเลยครับ หน้าก็กว้างเลยครับเนี่ย230 เมตรโอ้โหอลังการงานสร้างเสียเหลือเกินนะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับไปถึงเสาไฟฟ้านะครับเสานู้นเลยครับไกลๆนู้นเลยครับเนี่ย ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ที่เจ้าของที่ดินแปลงนี้ นะครับทำการเกษตรก็คือ นะครับ1ปลูกข้าว2ปลูกอ้อยนะครับ ทีนี้ก็ตอนนี้เกษตรกรกำลังมีการเทียบเคียงกันระหว่าง นะครับปลูกข้าวกับปลูกอ้อยนี่ นะครับตัวไหนจะดีกว่านะครับ เศรษฐกิจก็คือนะครับผลผลิตจะดีกว่า เวลามีการซื้อขายเนี่ยอะไรจะดีกว่านะครับ พอมาเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเจ้าของก็จะทำนานะครับ แต่พอระยะหลังๆมาเนี่ยนะครับมาเทียบเคียงกับการปลูกอ้อยเนี่ยโอ้โหอ้อยเนี่ย เฉพาะค่าเช่า ปลูกอ้อยนะครับอยู่ที่ นะครับต่อไร่นะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ แล้วก็บางแปลงก็จะ ให้เช่านะครับอยู่ที่ไร่ละ 2,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นที่นา นะครับเขาก็จะให้เช่า นะครับ ไร่ละ 1,000 บาทนะครับโอ้ ถ้าเราซื้อมาเพื่อให้เช่าเนี่ยผมว่า นะครับเพื่อมาปลูกอ้อยเนี่ยผมว่าโอ้ใช่เลยนะครับ แต่ถ้ามาเป็นทำนาก็จะลดหลั่นกันออกไปนะครับ ก็คือสินค้าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อ้อยนะครับกับข้าว นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นที่แปลงนี้นะครับก็เนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะครับเนี่ยทางเวิร์กนี้นะครับ ทางเวิร์กนี้เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หน้ากว้างมากๆนะครับอยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปา อยู่ในพื้นที่ของตำบล นะครับหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็สถานที่ นะครับในการเดินทาง ห่างจากเขตเทศบาล นะครับอำเภอห้วยแถลง นะครับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับ20 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาล อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาตรงนี้15 กิโลเมตรนะครับถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ เป็นที่ดินที่น่านะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นที่ดินหน้ากว้าง และก็สิ่งที่สำคัญก็คือซื้อที่ดินแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะได้ไฟฟ้าด้วยนะไฟฟ้า3 เฟสนะครับ ราคาต่อไร่เนี่ยนะครับบอกราคาเคย ราคาต่อไร่นะครับบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่115 ไร่ ขายไร่ละ 250,000 บาท 250,000 บาท เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถต่อรองราคาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์อดีไลน์ก็ 0947838419 วันนี้ขอบคุณสำหรับเจ้าของที่ดินและก็ทีมงานนะครับ ที่ไว้วางใจให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสทำการรีวิว นะครับต้องการขายบ้านขายที่นาขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดติดต่อมาได้นะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์รับงาน นะครับทั่วทุกจังหวัดนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็การคิดค่าบริการก็คิด 3% จากยอดขายขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับแล้วก็ไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากครับ